โอ้โหไม่รู้ตัวอะไรครับ โอ้โห นี่เล่น ได้นอกขวาเลยครับ เพิ่ม เร็วมากครับโอ้โห โอ้โห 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 เสียวสายถักมากครับ โอ้โห โอ้ อันนี้ ขึ้นยังไงครับ วิ่งจรวดครับ เบรกนี่ ไม่ทันต้านทานครับ ดีที่ว่ามันติดแน่นครับ ตรงนี้มันดันชันไปด้วยครับ ค่อยๆครับ ชันซะด้วย ไม่รู้ ว่าจะ โอ้โห โอ้โห อย่างอ้วนครับ โอ้น่าจะ5 โลได้ครับ นี่ครับผลงานสุดยอดของ โอ้โหนะครับ กระดี่เหล็กครับ